ใช้จ่ายมีการอดออมเพิ่มบ้าง ก็ต้องช่วยกันตามระเบียบถูกไหมผมว่านี่คือหลักการและผมว่านโยบายของเราจริงแล้วไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนอ่ะ ก็อยากจะให้ทุกคน มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีบ้านที่มั่นคง ลูกมีโรงเรียนที่ไปได้อย่างสม่ำเสมอมีอาชีพมีงานการทำที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าทำได้แบบนี้เราทำทุกอย่างนะทำทุกวิถีทางก็ขอยืนยันนะในกรอบอำนาจที่เรามีเราทำเต็มที่เพราะเราเห็นเห็นใจทุกคนนะ ทุกคนเกิดมาเนี่ยเราเห็นน้องเด็กหลายคนที่มาด้วยแบบนี้ ชีวิตเขาต้องเสียไปถึงชีวิตได้ไงถ้าไม่มีที่อยู่ถูกไหมต้องเล่ร่อนไปกับพ่อแม่โรงเรียนก็ไม่มีจะเรียนอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้หรอกในสังคมนะผมว่าก็ต้องช่วยเหลือกันแต่บอกว่าต้องช่วยทั้งสองฝ่าย นะพวกเราก็อย่าไป คือมันจะมีคนที่มาพูดมาผมว่าต้องฟังให้ดีๆบางทีอย่าไปเล่นกันอย่าไปเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวฟังเจ้าที่แล้วพยายามหาทางออกร่วมกันนะครับมันจะมีคนพูดทั้งนู้นทั้งนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อคนที่ทำงานจริงเชื่อเครือข่ายแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าร่วมมือร่วมใจกันน่ะ ทางรัฐกับ ภาคประชาชนร่วมมือกันผมว่าเราหาคำตอบได้และที่ผ่านมามีตัวอย่างหลายอันที่ทำสำเร็จนะก็ก็ขอตั้งใจว่าจะทำแก้ปัญหาให้มากที่สุดพี่น้องคนไร้บ้านก็เป็นเรื่องใหญ่นะ ก็ยืนยันว่าไร้บ้านแต่ไม่ไร้สิทธิ์ไม่ไร้โอกาสถูกไหมเราต้องสร้างโอกาสสร้างสิทธิ์ให้เขาเหมือนกับคนทั่วไปพี่น้องทุกก็คือคนไทยนี่แหละที่มีสิทธิ์เหมือนพวกเราทุกคนแต่บางทีเราอาจจะโชคร้ายเป็นชั่วคราว นั้นเราต้องหาที่ที่ให้เขายืนหยัดแล้วก็กลับมาสู่สภาพปกติได้นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดนโยบายนะก็คือเรายืนยันว่าเราจะช่วยเหลือเต็มกำลังแต่ขอให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่าไปตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองผมอยู่ตรงนี้ไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วเพราะเราคือต้องดูแลประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันเราไม่ได้ไปหาเสียง เรามาแก้ปัญหาให้ประชาชนและตามกรอบที่มีเราไม่ได้เจ้าของที่ดิน เราดูแลที่ดินสาธารณะแทนประชาชนทั้งประเทศ และมันต้องร่วมมือกันอ่ะแล้วต้องฟังกันอันไหนได้ก็ได้อันไหนไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ ก็ต้องช่วยกันนะครับผมว่านี่แหละถ้าเราช่วยกันเราร่วมมือกันเราไม่ทะเลาะกันอ่ะสุดท้ายเราหาทางออกเรื่องที่อยู่อาศัยทุกคนได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน วันนี้ขอให้การมาแสดงพลัง ของเราเป็นไปอย่างเรียบร้อยสันตินะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้าน อย่างปลอดภัยที่เหลือกทมจะดูแลในส่วนของกทมนะของเชียงใหม่ผมก็ดูแลไม่ได้นะก็ดูแลแค่กทมเป็นหลักนะ ก็จะช่วยเต็มที่นะสัญญานะแล้วเดี๋ยวปีหน้าเจออีกรอบนึงแต่ระหว่างปีรับรองว่าเจอตลอดเพราะผมก็ลงพื้นที่ตลอดนะขอบคุณมากทุกคนนะครับขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ
ก็
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศ
นะครับ ตัวแทน เครือข่ายสลัมสี่ภาคนะครับ
เครือข่ายฮะที่มาที่ลาน
แล้วก็เครือข่ายพันธมิตรที่มาร่วมกันรณรงค์วันที่อยู่อาศัยนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ชัชชาตินะครับที่ให้เกียรตินะครับมาพบปะพี่น้องนะครับ
คนเมืองฮะในวันที่อยู่อาศัยโรคโลกนะฮะ นะฮะ
เพราะว่าช่วงสายๆนะท่านติดภารกิจนะครับก็ได้ฝากประเด็นต่างๆไว้ให้กับพวกเรา นะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเราตบมือให้ท่านดรชัชชาติด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
ไปก่อนนะพี่ขออนุญาตนะครับทุกคนครับ
เอาฮะก็เดี๋ยวมีภารกิจในช่วงเวลาถัดไปนะฮะก็นี่แวะมา รับ ผู้ที่มาแสดงออกนะครับ ในวันที่อยู่อาศัยโลกสิทธิที่อยู่อาศัยคือสิทธิมนุษยชนนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศหน้าลานคนเมืองในเวลาเช้านี้ครับ
ฮัลโหลครับ พี่น้องเอ้ย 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 พี่น้องศูนย์รวมที่เพิ่งมาถึงนะครับให้มาต่อแถวรวมเลย
เป็นไงครับอาจารย์ครับแวะทักทาย
สวัสดีครับ เรื่องที่อยู่อาศัยโลกวันนี้เป็นวันที่อยู่อาศัยโลก ก็ยังที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องสำคัญของประชาชนนะคือถ้ามีที่อยู่อาศัยดีเด็กมีหลักแหล่งก็มีโรงเรียนไปสร้างอาชีพสร้างความภูมิใจ ในเป็นส่วนหนึ่งของเมืองได้ด้วยถูกไหม ถ้าเราดูอย่างหลายๆประเทศเนี่ยอย่างสิงคโปร์เนี่ย ตอนเขาแยกประเทศออกมา สิ่งแรกที่ลีกวนยูทำเลยสองอย่างสองสองสิ่งสองอย่างที่ทำก็คือปฏิรูประบบราชการ
ครับ
เรื่องความโปร่งใสแล้วก็ทำเรื่องที่อยู่อาศัย พอคนเรามีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งเขาก็จะมีความภูมิใจในเมืองแล้วก็สร้างอาชีพ เด็กก็มีโรงเรียนที่ เดินทางไปได้อะไรเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือว่าที่อยู่เนี่ย ที่ดินเนี่ยไม่ใช่ที่ของเรากทมเองไม่ใช่ของที่ดินกทมดูแลที่ดินแทนประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
มันก็ต้องดูที่เหมาะสมอะอะไรที่พอ แบ่งปันกันได้ก็แบ่งถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหลักการตามกฎหมายเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราแจกไปทั่วแล้วต้องหาจุดสมดุล แล้วก็จริงแล้วกรุงเทพเองก็ต้องการ คนที่อยู่ใกล้งานถูกไหมเพราะว่าเรามีมีเครื่องจักรที่ต้องต้องเดินขับเคลื่อนเมืองอ่ะ แต่ว่าคนที่ทำงานบางทีเขาอยู่ไกลงานไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องมีที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้ๆเมืองใกล้ๆงานที่ช่วยขับเคลื่อนเมืองด้วย
แต่ยืนยันแน่นอนฮะว่าเราจะ ช่วยเหลือ
ได้
เต็มที่
มีตัวอย่างเช่นเช่นบ้านที่ลาดพร้าวคลองลาดพร้าวคลองเปรมก็คือคนแต่ก่อนลุกล้ำคลองอยู่ก็ไปหาที่ราชพัสดุที่อยู่ริมคลองซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหมเป็นที่อาจจะหกเมตรแปดเมตรแล้วให้เขาเช่าแล้วก็ให้ชุมชนที่อยู่ริมคลองเนี่ยอดออมทำสหกรณ์แล้วก็ย้ายขึ้นไปเช่าที่ปลูกก็คลองก็สะอาดขึ้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่ไม่มีใครมาใช้แต่ที่สาธารณะก็ให้เขาอยู่แต่ไม่ได้ขายนะก็อยู่ระยะยาวมันก็อย่างเงี้ยผมว่าที่ดินที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่แบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยมันอาจจะมาแบ่งปันให้ได้แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมด้วย
ฮะ
เพราะมันต้องพยายามของพวกนี้มันไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติมันต้องมีวิธีคิดแล้วก็แต่ว่าต้องอย่าให้เป็นเรื่องการเมืองคือไม่ใช่เรื่องซื้อคะแนนเสียงไม่ใช่เรื่องหาเสียง มันเป็นเรื่องแก้ปัญหาของคนแล้วคนในหนึ่งช่วงชีวิตเนี่ย
เราก็จะมีพิธีการต่อนะครับ
มันคือชีวิตคนถูกป่ะมันไปหาอื่นทดแทนไม่ได้เมื่อเราเกิดมาปุ๊บเราต้องอยู่ใน
ครับ
หลังจากผู้ว่าได้มาพบปะแล้วนะครับ
ไม่มีที่อยู่เนี่ย แป๊บเดียวมันก็ครึ่งชีวิตแล้วเด็กที่เกิดมา
ปกติเรานัดไว้แปดโมงครึ่งนะครับแต่ท่านมาก่อน
สิบปีแรกมันคือเสียเวลาเขาชีวิตไปอ่ะ ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยได้ผมเชื่อว่ามันจะมีพลังสำคัญ
ก็เป็นผู้ว่าท่านแรกที่มาก่อนเวลา
ของเมืองกลับคืนมา แล้วก็
ไม่ใช่ให้ประชาชนมาก่อน
เทรนที่บอกกันอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาทำเรื่อง
เพราะว่าผม เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ออกวิ่งมาเจอกับพี่น้องเชียงใหม่
national housing ตั้งแต่ก่อนเลยอ่ะ ก็ทำให้พอประชาชนภูมิใจมีที่อยู่อาศัยภูมิใจใน
เจอกับป้าเมยเชียงใหม่
พื้นที่
นะครับ
รักษาความสะอาดอะไรเงี้ย
เออ นะครับ
ให้เห็นเลยว่าจริงแล้วหลาย
เราเคยเห็นผู้นำแบบนี้ไหมครับ
ๆที่ถ้าเราไปดูตัวอย่างนะ ชุมชนไหนที่มีห้องเช่าเยอะเนี่ย
น่าจะครั้งแรกใน
ครับ
จะค่อนข้าง
ประวัติศาสตร์ของกทม
รกรกนิดหน่อยเพราะ
ฮะ
นะครับ
บางทีพอเราเป็นห้องเช่าเราไม่ค่อยรู้สึกว่า
เพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะครับ
เราเป็นเจ้าของ
อื
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเออนี่
ม
ก็จะเป็นเรื่องของ
ชุมชนนี้ของเรา เรามีสิทธิ์ในพื้นที่นี้เป็นสิบปีแล้วเกิดความภูมิใจเราก็จะช่วยกันดูแลรักษา
เก้านาฬิกายังเวลาเดิมอยู่นะครับสำหรับผู้แทน
ครับ
ถ้าเกิดความมั่นคงของที่อยู่อาศัยกลับคืนมาผมว่าเมืองก็จะดีขึ้น
สหประชาชาติ เวลาเดิมอยู่นะครับ ในขณะ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับที่สาธารณะเนี่ยเราไปแจกไม่ได้
นี้นะครับพี่น้อง ที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้ขบวนเข้าขบวน
ก็ต้องดูให้เหมาะสมดูความจำเป็น ก็อย่าไปดึงไปประเด็นการเมืองที่ผ่านมามันจะมีการ
นะครับ ตามผังที่วางไว้
เหมือนกับ
นะครับลานกทมนะครับ
มีคนเข้าไปพูดนู่นพูดนี่ทำให้
ตอนนี้เราก็เห็นอีกท่านหนึ่งนะครับ
ไม่สามารถรวมตัวแก้ปัญหาได้
ครับ
ท่านรองผู้ว่า
ก็ต้องช่วยกันนะครับ
ก็
นะครับ
ก็กทมก็ทำ
ร่วมมือช่วยกันฮะ
ท่านสานนท์
เต็มที่นะ
ครับ
ตามกรอบอำนาจที่มี
นะครับ หวังแก้วบุญ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมีงานต่อ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านสานนท์หน่อยครับ
ที่ทุ่งครูนะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ที่ทุ่งครูครับคุณผู้ชมฮะและนี่คือภาพบรรยากาศณลานคนเมืองณเวลาเช้านี้
มาแล้ว คนรุ่นใหม่นะ พี่น้องประชาชน
และนี่คือผอ.เขตพระนครคนใหม่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
นะฮะ มาแล้วนะครับมาในเครื่องแบบเต็มยศวันจันทร์
และนี่คือภาพบรรยากาศณเวลาเช้านี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ปรบมือให้คนรุ่นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับนี่ที่ส่งท่านขึ้นมาเป็นรองผู้ว่า
เอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่ภารกิจกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกสักครู่เดียวสวัสดีครับ
โดยการคัดเลือกของท่านอาจารย์ชัชชาติ แต่พี่น้องร่วมกันส่งมานะครับเพราะ